สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ วันนี้อีฟนะคะก็อยู่ที่โชว์รูม Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด Bypass นะคะ วันนี้อีฟมีรถจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ คันนี้เลยค่ะ จะเป็น Revo นะคะ สองจุดสี่ นะคะ Prerunner นะคะ สี่ ประตูค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง GRS โฟร์ นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะของเรานะคะ Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด Bypass ค่ะ ตัวนี้นะคะมาด้วยกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ พร้อมกับตัวกันชนล่างนะคะ ที่เป็นทรงตกแต่งแบบสไตล์ เรียกได้ว่าแปลกแหวกแนวนะคะ ไม่เหมือนใครเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่นี่ค่ะ เป็นซุ้มล้อที่ขนาดใหญ่มาก พร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่สามารถโชว์ความหล่อนะคะทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้ของเรามันแบบว่าเท่ดุดันจังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะว่าว้าวแล้วนะคะ ตัวนี้ว่าว้าวแล้วแต่ก็ยังไม่สุดนะคะ ต้องเจอตัวนี้ค่ะ นี่ด้านนี้เลยค่ะ คันนี้แต่งเต็มจัดเต็มนะคะ ทั้งกระจังหน้าและกันชนหน้านะคะ มาพร้อมนะคะ กับตัวซุ้มล้อเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าคันนี้เนี่ยล้อแม็กที่จะค่อนข้างใหญ่มากเห็นไหมคะ สามารถลุยตะกุยดินได้เลยค่ะ นี่ล้อแม็กมีความใหญ่มากนะคะ เราไม่ได้ใส่แค่ล้อแม็กเท่ๆนะคะ เรายังเซ็ตช่วงล่างเนี่ยให้สามารถใช้งานได้ค่ะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวบันไดข้างแบบเหล็ก พร้อมออฟโรดลุยไปทุกทางค่ะ เท่มากเลยค่ะ แล้วก็มี roll bar ด้านหลัง roll bar ด้านหลังเป็นรูปทรงปืนนะคะ เท่มากเลยในชุดนี้นะคะ
Is a little bit different.
Think somebody daughter gon' get boned.
Is a little bit different.
ถ้าหากใครสนใจสามารถโทรหาอีฟได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมาแนะนำรถรุ่นอื่นให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
Why do you cry? Why do you cry? Not love is still alive. Why do you cry? Still alive, still alive. We fell in love, you, you and I, I. We fell in love, You, you and I, I.